งานด้านการศึกษา ศิลปวัฒนธรรมนั้น คืองานสร้างสรรค์ความเจริญทางปัญญา และทางจิตใจ ซึ่งเป็นทั้งต้นเหตุทั้งองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ของความเจริญด้านอื่นๆทั้งหมด และเป็นปัจจัยที่จะช่วยให้เรารักษาและดำรงความเป็นไทยได้สืบไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ วังท่าพระ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2513
เด็กๆ เราเคยกินขนมโดนัทกันไหมคะ
เคยครับ
แต่ที่จังหวัดสมุทรสงครามเราเนี่ยมีขนมวงนะคะ ที่มีลักษณะเหมือนโดนัทเลย
แล้วขนมวงมีเฉพาะที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ มีเฉพาะที่นี่ เพราะว่าขนมวงเนี่ยจะเป็นขนมพื้นบ้านที่เราทำมาจากข้าวเหนียว แล้วก็กะทิน้ำตาลที่เราไปเคี่ยวกันมาเมื่อกี้นี้แหละค่ะ เนี่ยคุณป้ามานั่งรอกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำขนมวงกันเลย อ้าว สวัสดีป้าเต๊ะก่อนกับป้ามุม
สวัสดีสวัสดีครับ
ค่ะ อันไหมป้าเขากำลังเตรียมจะให้เราปั้นโดนัทกันแล้ว หรือว่าขนมวงทอง เดี๋ยวให้ป้ามุมสอนปั้นให้เป็นกลมๆนะคะ แล้วเราก็เจาะรู ทำได้ไหม
เหมือนโดนัทเลย
เร็วหยิบแป้งขึ้นมา
พี่เลยครับแล้วเนี่ยในแป้งครับเนี่ยแบบเนี้ยครับมันผสมอะไรบ้างครับ
ในแป้งนะคะ จะมีแป้งข้าวเหนียว แล้วก็มีมะพร้าว มีน้ำตาล แล้วก็มีกล้วยหอม น้ำมะพร้าว เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ที่เอามาทำให้ตรงเนี้ยมันเหนียวเข้ากันได้ดีอะค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันนะคะ ทอดขนมวง ค่อยๆหย่อนนะคะ
เด็กๆช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับแต่ระวังน้ำมันจะกระเด็นโดนนะครับ
เหมือนแคบหมูเลยดูไปดูมา
โอ้โหแต่ละคนตั้งหน้าตั้งตารอขนมวงทองกันตาไม่กระพริบเลยสงสัยว่าจะหิวกันแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
พี่เล็กค่ะแล้วแบบนี้ได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันกำลังเหลืองเลยค่ะ เราจะการยกขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราจะไป จุ่มกับไอ้น้ำตาลอีกนะคะ เพื่อจะทำให้มันหอมแล้วก็หวานเพิ่มขึ้นค่ะ
พี่เล็กค่ะแล้วน้ำตาลเนี้ยค่ะมีส่วนผสมของอะไรบ้าง
น้ำตาลที่เราไปเคี่ยวมาเมื่อกี้นี้แหละค่ะ แล้วก็มาทำให้มันร้อน
อ๋อเป็นเพียวๆเลย
ใช่ ไม่ต้องผสมอะไรเลย พอเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาขนมวงของเราเนี่ยมาชุบเพื่อให้มันหอมแล้วก็หวานเพิ่มมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราชิมกันว่ามันจะ อร่อยขนาดไหน อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
นี่คือขนมพื้นบ้านของเรานะคะ โดยเราทำมาจากวัตถุดิบง่ายๆ ก็คือที่มันมีอยู่ตามบ้านอยู่แล้ว เดี๋ยวเนี่ยเราทานตรงนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวากันต่อจ้า อันนี้จะเป็นลานนาคะวรังนะคะ ของเราเนี่ยมีจุดประสงค์คือเราอยากช่วยเหลือให้ชุมชนเนี่ยเขามีรายได้ เราก็เลยให้ชุมชนเนี่ยเขามาขายของค่ะ แต่ละร้านเนี่ยเราคัดเลือกมาแล้วนะคะ
ผมว่าเราไป
โอเค
ซื้อของ
ไปค่ะ เราไปดูของกันดีกว่าเนาะ เรามาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เราก็ต้องมาดูปลาทูแม่กองเนาะ
ดูท่าทางเด็กๆทุกคนจะมีความสุขกันสุดๆแวะชิมขนมกันเกือบจะทุกร้านอ้อระวังอิ่มกันซะก่อนละครับ
เรือผีหลอกเนี่ยที่จริงเนี่ยมันจะเป็นอาชีพการหาปลาตอนกลางคืน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาคิดวิธีการหาปลากันค่ะ
นอกจากนี้ยังมีในส่วนของร้านชานชาลาที่มีเครื่องดื่มสูตรพระราชทานวางจำหน่ายอีกด้วยแหละครับน้องๆ
อันนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือห้องนิทรรศการของชุมชนค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งกันตรงนี้เลยมา อันนี้นะคะห้องนิทรรศการเนี่ยเรามีจุดประสงค์นะคะ ก็คือเรามีไว้เพื่อที่จะให้ชุมชนเนี่ยเขามีสถานที่โชว์ผลงานค่ะ เพราะว่าตรงนี้ตรงโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ของเราเนี่ยก็จะเป็นการรักษาวิถีชีวิตของชาวอัมพวาจ้ะ สรุปกันว่าเด็กๆก็คือได้ภูมิปัญญาชาวบ้านของท้องถิ่นนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราได้มาโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์เนี่ยสามารถเรียนรู้ดูงานได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือของเราอนุรักษ์วิถีชีวิตของชาวอัมพวาค่ะ ตรงนี้ของเราก็ทำขึ้นมาเนี่ยคือเราก็เน้นตามแนวทางพระราชดำริเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากให้เด็กๆทุกคนเอาเรื่องที่ได้เข้ามาเรียนรู้ในโครงการนะคะ ไปสานต่อไปเล่าให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากที่เข้ามาเยี่ยมชมในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้หนูมาที่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ค่ะ วันนี้หนูได้มาทำขนมวงทองแล้วก็ได้ปั้นเองแล้วก็ได้ทอดเองด้วยค่ะ
ตอนที่ทำน้ำตาลหนูชอบ ทำเป็นรูปกลมๆ เพราะว่ามันสนุกดี มันได้ชิมด้วยค่ะ หวานหอมอร่อย
มีพวกของที่ทำจากกะลาครับ เป็นเหมือนงานศิลป์นะครับ
วันนี้ก็สนุกมากเลยครับ มันได้ทำหลายอย่างมาก และอีกอย่างหนึ่งผมได้ทำเองกินเองเลยครับ ขนมวงครับ
ต้นไม้เยอะแยะดีค่ะ โดยเฉพาะต้นมะพร้าวเยอะที่สุด
เห็นว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าเป็นการส่งเสริมชาวบ้านให้มีอาชีพด้วยครับ
ดีใจที่ท่านยัง ตั้งโครงการนี้มา เพราะว่ามันเป็นโครงการที่สามารถอนุรักษ์ วัฒนธรรมไทย เป็นการที่ส่งเสริมอาชีพ
หนูรู้สึกภูมิใจที่ได้มาเรียนรู้ได้มาทำกิจกรรมใน อัมพวานี้ แล้วก็หนูก็จะนำไปสานต่อและก็พัฒนาต่อไปค่ะ
โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ เป็นโครงการที่ได้น้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาพัฒนาและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น พัฒนาพื้นที่จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ รวมถึงเป็นแหล่งศึกษาความรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศของสวนผลไม้ ซึ่งเป็นการช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชน จากการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และยังนำแนวคิดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ให้สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนและเข้มแข็ง